ดูอย่างนี้แหละคิดถึงเพื่อน ตั้งแต่นั้นมา เล่นมาตั้งแต่วันแรกเลยถึง จนมาถึงกระทั่งชีวิต ที่ฉันไม่ได้เล่น วันนี้นะคะผมเสียใจที่สุดที่ ผมได้ไปเล่น บ้านนั้นนะคะพอดีว่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแกล้ง ผมก็เลยน้ำตาไหลผมก็แอบมาถ่ายนะครับ ก็เนื่องจากการที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น หลักฐานชัดเจนนะครับพี่หยงนานบูม สลับไปกันมาก็ได้อยู่ครับ ผมนั่งเศร้าเนี่ย ตั้งแต่นั้นมา เยลลี่ลูกตาก็ยังไม่ได้ขายเลย นี่ครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็น นัน นันคนเดียวนะครับที่อยู่อยู่ ครับโอเค ตรงนี้ อันนี้พี่หยงนะครับ ตรงนี้ไม่มีบูมนะครับโอเคครับ นี่ครับพี่หยง บูมนัน หลักฐานชัดเจนนะครับที่ผมอยากไปนะครับ ผมก็เลยมาดูเขา